ระวังข้างหลังนะ คือพี่ไม่ได้ตั้งใจมาแก้หรอกแต่ผมเห็นแล้วผมรู้สึกแปลกๆเลยอยากให้ลองอันนี้หน่อย ให้ลองเฉยๆ นี่คือยังไม่เสียตังค์นะ
กล่องพ่วงยังไม่ต้องเหรอ
ให้ลองอันนี้ก่อนแล้วให้พี่บอกผมว่า
อ๋อ ออกทางไหนดีวะ
มันต้อง
ไปกลับรถนู่นนะ
ไปกลับรถตรงนู้นดีกว่าเราต้องออกทางนี้แหละแต่มันหันหัวยากไง
อืม
ฮัลโหลครับ ครับ มีครับแต่มีแต่สีขาวสีดำหมด 4,000 กว่าบาทครับ ครับ ผมไม่ต้องรีบครับเรือหลายคัน มาตามแมปเลย ครับครับ เดี๋ยวถอยหลังขึ้น ด้านหลัง แต่ที่ผมเปิดใน remap ที่พี่จูนมาดูนะแล้วผมเห็นปุ๊บผมก็เลยรู้สึกว่ามัน
อืม แปลกๆไหม
อยากให้ลองอันนี้ก่อน
อันนี้รีมาใหม่เหรอ
ดีไหม ให้ลองก่อน
อันเก่าเป็นไงบ้างอะ
มันเก่า มันจะมีเหมือนสองจังหวะ คือบางทีแต่อยู่ดีก็ฮึดเลย
ใช่
แล้วก็คันเร่งไม่นิ่ง
ใช่
นั่นแหละ
แต่ว่ามันก็ไม่ได้มากนะแต่ว่าพออ้วนว่ามันไม่นิ่งอ่ะมันไม่นิ่ง
แล้วก็ช่วงต้นก็ไม่ได้รู้สึกว่าดีกว่าเดิมเยอะถ้าไม่เหยียบจริง
ใช่ ใช่
ถูกป่ะ
ใช่
ผมก็เลยอยากให้ลอง
นั่นเลย
อันนี้ก่อนว่า มันต่างแค่ไหน
อืม
มันคันเร่งมันเบากว่าเดิมไหมกดแล้วมาเลยไหมอะไรแบบนี้ แล้วก็ไอ้พวกที่ว่าอาการสะดุดไม่เยอะที่เป็นดื้อๆไม่เยอะน่ะหายไหม
อืม
อะไรแบบนี้พอรถเป็นเกียร์ออโต้ไงมันเกียร์มันจะพังไว
ใช่ไหม
ถึงจะเป็นน้อยมันก็พังไว
เออ
เดี๋ยวลองให้ลองก่อน มันดีขึ้นหรือแย่ลงบอกเลยนะ
ได้
เพราะถ้าพี่เคยเจอบางคนน่ะแย่ลงบอกดีขึ้นผมนั่งรู้ผมรู้เลยว่าแย่ลง
อืม
บางคนบอกดีขึ้นผมก็เอ๊ะ พี่หลอกผมเท่ากับหลอกตัวเองนะนี่
จริงมันก็พูดยากนะบนเกียร์ลม
มันเป็นความรู้สึกมันจะพูดยากถ้าไม่ชัดเจนอ่ะ
เนี่ยช่วงต่อเกียร์ สำหรับผมนะ
อ่า
ผมว่ามันเดิมเทียมันจะปึ๊ด รอบมันตกอ่ะ
อ่า
เอออันนี้มันไล่ขึ้นไปแล้วก็ต่อ แล้วมันจะมีช่วงตอนเกียร์สามช่วงเกียร์สี่มันจะ เกียร์มันขึ้นไปแล้วมันจะเบิ้ลแบบบึ้นบึ้นแล้วก็ตัด
ก็นั่นแหละที่มันจะทำให้เกียร์พังไง
เนี่ย
ก็เลยให้ลองดูนี้ก่อนว่า
ผมมาถามเจ้าเดิมเขาบอกว่ามันเหมือนกับว่าเขาเซตให้มัน
มันไม่ได้เซ็ตพี่มันบางอย่างมันผิดพลาดโอ้ย
เหรอ
เดี๋ยวเราต้องเหยียบยาวๆดูว่ามันต่างจากเดิมพอสมควรอยู่ ไอ้เรื่องความแรงอะเป็นผลพลอยได้แต่ตอนนี้ผมเก็บเรื่องรายละเอียดทั้งหมดอยู่
อืม
พี่ลองเหยียบสุดดูเลยนะ เป็นไงบ้าง
ผมว่าดีกว่าเดิมนะ
เดี๋ยวต้องลองดูช่วงเปลี่ยนเกียร์ยาวๆอ่ะกดเต็มๆไปเลย มันจะไม่หายเยอะ คือมันจะมาผลักมาทุกเกียร์เลย
อืม
แล้วก็
เนี่ยไออาการบึ้นๆอ่ะมันไม่มีแล้ว
ถ้า แล้วก็ถ้าพี่จับจุดสังเกตได้คือมันจะ feel คล้ายๆรถเดิมเลยที่ว่า
ใช่
คือเหมือนรถเดิมแต่แรงขึ้น
ใช่
จะไม่มีอาการแทรกซ้อนว่าเฮ้ย remap แล้วต้องเป็นอย่างงู้นเป็นอย่างนี้หรือเปล่า
ใช่ เฮ้ยมันนิ่งกว่าเดิมอ้วน
มันเนียนมันเนียนด้วย
เออมันเนียน
เนี่ยแตะแล้วมาเลย
ใช่
คันเร่งกระชับขึ้นไหม
กระชับขึ้น
นั่นแหละผมถึงบอกเฮ้ยให้ลองก่อน
แต่ว่ามันจะมีไอเนี่ยช่วง
ครับ
คือเดิมอ่ะมันเหมือนกับมันฟาดไวอ่ะ
อ่า
ใช่ไหม
ใช่ มันไม่ได้ฟาดไวช่วงต้นมันช้า คือช่วงต้นเขาไม่ได้จูน เขาจูนช่วงท้ายพี่ก็เลยจะรู้สึกว่าอยู่ดีเหมือนเวลามันฟาดเหมือนมันฟาดเร็วแต่เปล่าเลยคือมัน
อ๋อเหรอ เออ
เหมือนจากศูนย์แล้วนับ10มันก็เลยรู้สึกว่าหุ้ยต่างเยอะ
อืม
จะกลับรถตรงนี้พี่ความเร็วแต่ของผมเนี่ยผมจะไล่ตั้งแต่1 2 3 4เลยจะทำให้พี่รู้สึกว่ากระชับขึ้นแต่ว่าช่วงดึงจะหายไปเพราะว่า
อืม อืม
มันค่อยๆเนียนมาไง
เออ ช่วงพอคุณบอกว่าช่วงหนึ่งหายไปมันหายไป
ใช่แต่ถ้าผมไม่จูนช่วงต้นเลยช่วงดึงอะเท่าเดิม
เออแต่ว่าช่วงต้นอ่ะผมโอนะ
เนี่ยมันไวขึ้นใช่ไหม
ตอนคุณจูนเนี่ยใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวผมให้พี่ดูรูปที่เขาจูนมาแล้วพี่จะบอกว่า อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง
เออ
อันนี้ให้ลองความรู้สึกก่อนเพราะว่าถ้าผมไปให้พี่ดูก่อนเดี๋ยวพี่จะบอกว่า กูคิดตามที่มึงพูดหรือเปล่าวะเออเป็นมโนไป
เดี๋ยวผมมโนใช่ไหมเออ เพราะว่าพอคุณบอกผมก็จะคิด
คิดตาม
เอออตามคุณอ่ะ
ใช่ใช่นี่ให้ลองดูความรู้สึกก่อน ก็มาเรื่อยๆอะ
เออ
<laughs> เดินยาวด้วยนะอันเนี้ย
เฮ้ยวิ่งดีกว่าเดิม
ใช่ไหม
ไม่รู้เลยอืม แล้วที่ช่วงที่ มันเหมือนกับ
อย่างเงี้ยเกียร์ไม่พังแน่นอนเกียร์ออโต้
โอ้โหตอนนั้นผมแม่งเสียวว่ะ
เกียร์ออโต้มาแก้ที่ผมเยอะมากเลย
ใช่ไหม
ใช่
เนี่ยแล้วอย่างช่วงผมชอรอเนี่ยผมกดนะแล้วมันจะแบบ ฟึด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 เอออาการฟึดฟึดอะ แล้วมันพอมันฟึดใช่ไหมผมถอนคันเร่งหน่อยนะ
ครับ
มันก็วูบแล้วพอผมกดเดี๋ยวมันก็กระโดดไปอีกอะ
นี่มีบางจุดที่ผมก็ยังไม่ได้แก้ของเขานะเพราะว่าผมจะดูก่อนว่ามีจุดไหนดีจุดไหนเสีย
อาการเนี้ย อืม
ระวังโค้งนะพี่โค้งนี้น่ากลัวนี่ต่อ
เฮ้ยแต่ว่าไอ้เกียร์เนี่ยผมชอบเลยอะ มันแบบอารมณ์รถเดิมอะแต่มาไวกว่าเหมือนที่อ้วนว่า
เอาลองกดยาวๆดู ให้มันเดินยาวๆไปไม่ต้องยกเลยนะ เดี๋ยวผมจะดูว่ามันมีอาการอะไรอีกไหม มาเรื่อยๆเลย เดินยาวเดินลึก เดี๋ยวผมให้ดูวันนี้ เดี๋ยวพี่จอดซ้ายมือก็ได้
เนี่ย
บอกหน้าจอ คือของพี่ที่มันมีอาการก็คือเนี่ยอันนี้เป็นช่วงเดินเบา
อืม
เคยขับมาเนี่ยช่วงต้นพี่จะไม่ค่อยรู้สึกเพราะว่าสีเขียวคือของเดิมอยู่ด้านใต้สีแดงคือที่จูนมา
อ่า
ก็คือเขาค่อยๆจูนมานิดเดียวปื๊ดแล้วอยู่ดีก็ปื๊ดพี่ก็
ไม่แต่ว่าอารมณ์เนี้ยผมก่อนหน้าเนี้ย boost มันสูงกว่านี้นะแล้วผมไปให้เขาลด boost ลง
อ๋ออันนี้ก็ยังเป็นอยู่นะ
เออเหรอ
ใช่ แล้วก็อันเนี้ยแสดงว่าก่อนที่พี่จะลดลงเนี่ยมีอาการประมาณว่าเหยียบแล้วยังไม่ไปเลยต้องรอแป๊บหนึ่งด้วย
นิดนึง
เหมือน แบบ อะไรประมาณนั้น
อ่า อ่า
ก็คืออาการเนี้ยเหยียบมาปื๊ดแล้วอยู่ดีก็มีช่วง เดี๋ยว cursor จะขึ้น
อืม เหมือนลอยหน่อยแล้วนั่นน่ะมันจะมาแล้วไอ้
ใช่แต่ว่าของผมเนี่ยผมจะ slope ลงมาจากข้างบนลงมาแบบเนี้ย มันก็เลยจะทำให้รู้สึกว่าช่วงดึงเนี่ยไม่เหมือนเดิมเพราะว่ามันค่อยๆดึงขึ้นแล้วก็ไปถึงจุดสูงสุด
อืม อืม
แต่ของพี่เนี่ยมันมาเพื่อแล้วอยู่ดีก็มีช่วงที่จากน้อยไปมากมันก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันดึง
อันนี้อันตัวไหนอะคุณแจ
อันนี้ด้านล่างเฉยๆนะเนี่ย
เหรอ
นี่แค่ด้านล่างนะมีอย่างอื่นที่พลาดอีกเยอะ
เหรอ
นี่อันนี้